อ่าสวัสดีครับนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวนะครับลู่วิ่งไฟฟ้านะครับจาก North Fitness นะฮะ อ่าด้วยกำลังเครื่องนะครับ เอ ซี นะฮะสามแรงม้านะครับ แล้วก็โปรแกรมนะครับการใช้งานที่ง่ายนะครับไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะฮะ อ่าเราจะเห็นเนี่ยครับหน้าจอนะฮะจะแบ่งเลยครับฝั่งนี้นะครับจะเป็นฝั่งเกี่ยวของ speed นะครับ อ่าฝั่งนี้จะเป็นเรื่องของความชันตรงกลางเนี่ยจะเป็นลูกเล่นเกี่ยวกับ การความบันเทิงนะครับต่างๆที่เชื่อมต่อกันทั้งมือถือหรือ ยู เอส บี นะครับ อืม นะตัวเครื่องนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น cosmo นะฮะ เอ ซี สามแรงนะครับรับน้ำหนักผู้ใช้นะครับได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโล นะสาเหตุนะที่ผมกับเพื่อนเนี่ยเลือกรุ่นนี้ก็เพราะว่า ด้วยมอเตอร์นะฮะแล้วเป็นมอเตอร์ เอ ซี สามแรงม้าจริงนะฮะไม่มีหลอก เพราะตัวนี้เราเช็คมาจากก่อนจะสั่งแล้วแล้วเราก็ไปดูที่ศูนย์บริการแล้วนะครับ อ่าซึ่งทาง North เองเนี่ยเขามีตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเยอะ ทำให้เราเออมั่นใจนะครับ เลือกใช้บริการนะฮะ ใช้งานง่ายผมชอบนะรุ่นนี้คือมันไม่ซับซ้อนนะ เราไม่ชอบอะไรที่มันซับซ้อน อืมนะครับ นะแล้วก็ผมเป็นคนตัวใหญ่ด้วยผมสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยลู่วิ่งเนี่ยสายพานเนี่ยต้องกว้างพอสมควรซึ่งรุ่นนี้ก็ตอบโจทย์นะกว้างถึงห้าสิบสองเซน อ่า นะฮะ อันนี้ก็เพื่อนผมก็ เห็นอย่างนี้นะฮะเมื่อก่อนนี้น้ำหนักเก้าสิบโลนะฮะ ปัจจุบันเหลืออยู่หกสิบห้าโล นะภายในเวลาหกเดือน ไม่มีการทานยาอะไรทั้งสิ้นใช้การออกกำลังกายและการควบคุมอาหาร อันนี้ก็เป็นไอดอลผมเลยในการเป็นแรงบันดาลใจเลยไอดอลเลยที่จะทำให้เราลดน้ำหนักเพราะตอนนี้ปัจจุบันผมน้ำหนักหนึ่งร้อยโลนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันพอเรามีเครื่องลู่วิ่งแล้วแล้วช่วงโควิดด้วยเราออกกำลังกายอยู่ที่บ้าน นะก็ขอบคุณ North Fitness นะครับ ให้มีลู่วิ่งดีๆออกมาเรื่อยๆตอบโจทย์ คนใช้มากๆขอบคุณครับ